สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford ค่ะ วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak เป็นตัวขับ 4 นะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,314,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Bi-Turbo 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Raptor แล้วนัตตี้ก็ทำการจัดเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กยางให้กับลูกค้าด้วย ที่เห็นเลยนะคะรอบๆคันนี้เดี๋ยวนัตตี้พาชมนะคะเป็นฟรีชุดแต่งนะคะรอบคันที่นัตตี้จัดให้กับลูกค้าเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ เรามาเริ่มรับชมในส่วนของตัวชุดแต่งกันก่อนเลย สำหรับชุดแต่ง Raptor ที่นัตตี้แจ้งไปนะคะ จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้า กันชนหน้าและคิ้วล้อเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างนะคะ กระจังหน้าจัดเปลี่ยนให้ใหม่เลย ตัวนี้เรายกตัวกระจังหน้าเก่าออกนะคะแล้วก็เปลี่ยนตัวกระจังหน้าแต่งที่เป็นของ Raptor ให้ ฟอนต์ Ford นะคะจะเป็นสีดำด้านมาแบบนี้เลยด้วยตัวชิ้นงานเขาก็จะมาเป็นสีดำด้านเลยตะแกรงรังผึ้งนะคะ ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ได้มีการติดตั้งไฟ LED 3 จุดให้กับลูกค้านะคะ ตัวกล้องหน้าสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้อง 360 องศาที่มากับ Wildtrak นะคะ ตัวขับ 4 ค่ะ แล้วเขาก็จะมีที่ฉีด ล้างเลนด้วยบางทีลูกค้าขับรถไปลุยนะคะ อาจจะมีแบบว่ามีฝุ่นมีโคลนเกาะติดนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดตัวเลนส์กล้องได้เลยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยจะเป็นตัวกันชน ที่นัตตี้บอกว่าได้กันชนใหม่เพราะว่าเราเปลี่ยนกันชนใหม่นะคะ กันชนเดิมเราถอดออก แล้วก็เปลี่ยนใส่กันชนใหม่ เพื่อให้ได้นะคะ รูปลักษณ์หน้าตาให้เหมือนกับ Raptor เลยค่ะ ตัวงานนะคะเราก็จะไปทำสีให้เหมือนสีเดียวกับตัวรถ ส่วนชายทางด้านล่างของกันชนจะเป็นสีดำด้านดุดันนะคะแบบบึกบึนมาแบบนี้เลย หรือว่าท่านใดที่อยากได้ให้มันเหมือน Raptor ตัวจริงเลยนะคะ ชายด้านล่างก็แจ้งนัตตี้ได้เลยค่ะว่าเอาเป็นสีบรอนซ์เงิน ห่วงลากจูงนะคะ ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมที่มีให้ทั้ง2ห่วงเลย แล้วก็เซ็นเซอร์ ตัวกล่องเรดาร์นะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมเลย ไฟตัดหมอกก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED ค่ะ เปิดปิดออโต้นะคะ ปรับระดับสูงต่ำออโต้นะคะ และปรับมุมลำแสงเพื่อไม่ให้แยงตานะคะ รถคันที่สวนเรามาหรือรถคันข้างหน้าแบบออโต้เช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัวไฟ C-Clamp แบบนี้เลย LED สีขาวสวยๆเลยค่ะ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ LED มาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ไฟ LED สีขาวค่ะ มาชมทางด้านข้างของตัวรถกัน ตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อในแบบของ Raptor เลยนะคะ ที่มาด้วยกันกับชุดแต่งของ Raptor ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้านค่ะ ติดตั้งงานนะคะด้วยกาวชนิดพิเศษ และยิงซิลิโคนนะคะ เก็บงานให้อย่างเรียบร้อย เราจะไม่เจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใด แล้วตัวนี้จะเป็นแบบเรียบด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลย แม็กยางนะคะเดิมๆของรุ่น Wildtrak จะมาเป็นขอบ 18 คันนี้นะคะ เป็นขอบ 18 เหมือนเดิมแต่เพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับตัวรถลูกค้านะคะนัตตี้ก็เปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ 18 สีดำด้านแม็กลายมาเวลแบบนี้เลยค่ะมารัดเข้ากันกับยางตัวนี้เป็นยางเลนโซ่ค่ะซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 265 60 R18 ตัวยางจะเป็นยาง RT07 ซึ่งยาง RT เนี่ยจะอยู่กึ่งกลางระหว่างยาง AT และยาง MT สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนและมารับประกันได้เลยค่ะว่าตัวยางเลนโซ่เนี่ยวิ่งเสียงเขาจะไม่ดังนะคะแล้วก็การเกาะถนนเขาค่ะดีด้วย ถ้าเครื่องยนต์ Bi-Turbo 4x4 แก้มทางด้านข้างค่ะจะระบุไว้เลยเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ก็คือเทอร์โบคู่นั่นเองนะคะช่องทางด้านข้างตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ดีด้วยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak กระจกมองข้างจะเป็นสีเอกลักษณ์ของเขาสีเทากาไฟ ไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ค่ะเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยแล้วก็ มีนะคะไฟ ส่องสว่างทางเดินด้วยตัวนี้มีประโยชน์เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืด จะช่วยส่องสว่างทางเดินให้กับลูกค้าเวลาที่เราก้าวขึ้นก้าวลงรถนะคะแล้วก็มีกล้อง 360 องศาระบบ Blind Spot ก็จะอยู่ที่ตัวกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งด้วย เบ้ารองมือเปิดค่ะติดตั้งช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเหมือนอย่างที่นัตตี้ใส่แหวนอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราจะล้วงเปิดประตูตัวนี้กุญแจจะเป็นกุญแจ Immobilizer นะคะพกติดตัวเลย คล้องมือลงไปอันนี้ก็จะเป็นปลดล็อกรถเลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าจะทำการล็อกรถนะคะเห็นมันจะเป็นปุ่มโบอยู่ตรงนี้ลูกค้าคล้องมือลงไปแล้วกดอย่างเงี้ยมันจะไม่ล็อกให้นะคะลูกค้าต้องอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ทำการล็อกรถให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านใน ห้องโดยสารกันค่ะ ฝั่งผู้โดยสารเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะคะแล้วก็มีที่ดันหลังให้ด้วยตัวนี้จะเป็นตัวดันหลังตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนะคะได้เลยค่ะ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระทางด้านหน้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะสำหรับ Next Gen Wildtrak ช่องวางของตัวนี้วางโทรศัพท์ได้เลยมีไฟ Ambient Light ค่ะเนี่ยสวยๆเลยค่ะ ที่วางแก้วน้ำนะคะเขาออกแบบมาได้แบบดีมากเลยเนาะเราพับเก็บได้ค่ะถ้าเราไม่ใช้ เก็บของนะคะมีให้อย่างเรียบร้อยที่เปิดฝากระโปรงหน้าค่ะจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารด้วยนะคะแล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด7ลูกค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak ฟิล์มกรองแสงนะคะนัตตี้ติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกทุกคันเลยค่ะลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้อยากได้40 60 80นะคะสว่างใสเคลียร์นะคะหรือมืดเป็นส่วนตัวยังไงนะคะแจ้งนัตตี้ได้เลย คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยค่ะนัตตี้ติดตั้งให้เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้นะคะการรับประกันชิ้นงานจะอยู่ที่ 1 ปี ถัดไปทางด้านบนเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งพิเศษที่มากับตัวรถติดตั้งจากโรงงานของ Wildtrak นะคะ ลูกค้าสังเกตง่ายๆเลย จะมีราวหลังคาและ sport bar ค่ะสำหรับราวหลังคานะคะขณะที่รถจอดอยู่กับที่จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 300-350 กิโลแต่ถ้ารถเคลื่อนที่รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 80-85 กิโลนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะติดตั้งตัวถาดแหลกเพิ่มเติมได้นะคะเนี่ยตีโหนให้ดูค่ะเนี่ยเราโหนได้เลยนะคะแน่นหนาแน่นอนติดตั้งจากโรงงานนะคะ วัสดุอย่างดีเลยค่ะ หรือว่าสายเต็นท์บ้าน สายแคมปิ้งนะคะ ติดตั้งเต็นท์บ้านแล้วก็ camp car นะคะ นอนได้อย่างสบายเลยค่ะ บันไดทางด้านข้างนะคะ ของรุ่น Wildtrak ขนาดใหญ่เลย ชายทางด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ พื้นสัมผัสทางด้านบนจะเป็นแบบกันลื่นด้วยนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาเรามาดูพระเอกเขาอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะเป็น sport bar ที่นัตตี้แจ้งไปว่ามากับตัวรถ เฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นนะคะ ออกแบบมานะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้งานผูกของมารัดของกับเขาได้เลย มันจะไม่เหมือนโฉมเก่า โฉมเก่าไม่สามารถที่จะผูกของรัดของกับตัว sport bar ได้นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ค่ะ ไปดูช่วงล่างนะคะ ทางด้านท้ายกันสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ กระบอกโช้คจะเป็น monotube ค่ะ โช้คจะย้ายออกมาอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถนะคะทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งค่ะ ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น รุ่น Wildtrak จะมีดิสเบรกมาให้ทั้งหมด 4 ล้อเลยค่ะ พร้อมกับระบบออโต้โฮด้วยนะคะ บันไดทางด้านข้างค่ะ ออกแบบมาอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า สามารถนะคะขึ้นไปจัดเก็บสัมภาระทางด้านข้างของตัวรถได้เลย Wildtrak 4x4 นะคะ จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Full LED แบบนี้เลยค่ะ และนัตตี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ฝาปิดกระบะท้ายแบบผ่อนแรงค่ะสามารถเปิดปิดด้วยมือเดียวได้เลยนะคะ พื้นปูกระบะ liner แบบใหม่นะคะ แล้วของทางด้านท้ายที่เห็นตรงนี้จะเป็นตัวกระจังหน้ากันชนหน้าคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นของเดิมกับตัวรถถอดออกแล้วนัตตี้ก็จัดเปลี่ยนคืนให้กับลูกค้าด้วยเผื่อในอนาคตข้างหน้าลูกค้าอยากจะกลับมาใส่ในส่วนของตัวหน้าเดิมนะคะ โลโก้ขนาดใหญ่ค่ะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถนั่นเองค่ะ มีตัวอะคริลิกติดทางด้านท้ายนะคะ ระบุให้ว่าเป็น 4x4 และรุ่น Wildtrak สีดำแบบนี้เลยค่ะ กันชนท้ายนะคะ จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ทั้ง 4 จุดเลย ตัวรถนะคะ ตัวกันชนท้ายจะมาเป็นสีเทากาไฟค่ะ เดี๋ยวนัตตี้พาไปชมทางด้านใน ห้องโดยสารฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางค่ะ ตัวเบาะจะเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีส้ม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ค่ะ หน้าปัดแสดงผลนะคะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ ที่เห็นรูป Ranger ของเราอยู่ตรงนั้นเลย ตัวนี้จะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมด หน้าจอโซนกลางนะคะ ของรุ่น Wildtrak จะมีขนาด 12 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ค่ะ และมีระบบ Ford Plus ให้ปรับแยกแอร์อิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ กับหน้าจอเลย ถัดมาทางด้านล่างตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายใช้งานง่ายค่ะ ลูกค้าวางโทรศัพท์ลงไป สตาร์ทรถนะคะ ไฟจะชาร์จเข้ากับโทรศัพท์ของลูกค้าเลย เบรกมือไฟฟ้าค่ะ และระบบการขับขี่นะคะ Two High Four High และ Four Low ค่ะ กระจกตัดแสงแบบอัตโนมัติเลย แล้วก็ช่องเสียบ USB ทางด้านหลังค่ะ มีไว้ให้สำหรับลูกค้าต่อกล้องบันทึกหน้ารถได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็อย่างที่นัตตี้บอกเลยเป็นชุดแต่งแบบ Raptor แล้วก็เปลี่ยนแม็กยางที่เป็นขอบ 18 แล้วไม่ได้ทำการยกสูงแต่อย่างใดนะคะ ก็ยังรักษานะคะในส่วนของตัวประกันที่มากับตัวรถนะคะ ประกันจากศูนย์ 5 ปี 150,000 กิโลได้เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้แคปหน้าจอรีวิว แล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะ หรือโทรหานัตตี้ได้ที่เบอร์ 095 ค่ะ 9522 887 นัตตี้ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ Channel M&N FORD และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ของนัตตี้จะเป็น Page Facebook M&N by Natty และ M&N Auto ซื้อรถยนต์ Ford พร้อมกับชุดแต่งเท่ๆหล่อๆนะคะ ต้อง นัตตี้ M&N FORD เท่านั้นค่ะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้สำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ